ใครที่ตอนนี้กำลังอึนๆ งงๆ มึนๆ กับชีวิตอยู่นะคะ เหมือนกับตื่นมาทุกเช้าแล้วมันมีอะไรหนักอกหนักใจตลอดเวลาอยู่เนี่ย แอนจะบอกว่าแอนเคยเป็นสภาวะแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องนี้นะ แอนเนี่ยเป็นคนที่คิดมากมาแต่ไหนแต่ไร เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าดึงดูดความทุกข์เอาไว้ในตัวตลอดตลอดเวลานะ นั่นคือเมื่ออดีตนะคะ แต่พอชีวิตเริ่มรู้จักวิธีการจัดลำดับความสำคัญของปัญหา รวมถึงวิธีการจัดระบบความคิดชีวิตเบาขึ้นเยอะมากค่ะ วันนี้ถ้าใครกำลังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ เวลาที่เรารู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องมากเลยในชีวิตเรา แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงก่อนดี อย่างแรกเลยแอนอยากให้เราเริ่มการค้นหาปัญหาที่แท้จริงก่อน คืออะไร อย่างเช่น ตอนนี้คุณรู้สึกว่าโหมันมีหลายเรื่องหลายราวมาก ลองดูซิว่าไอ้เรื่องไหนที่มันหนักอกเรามากที่สุด อย่างเช่น เรื่องงานหรือเปล่า หรือเรื่องครอบครัว เรื่องส่วนตัว เรื่องความรัก เรื่องเงิน เรื่องอะไร เอามาก่อนเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยคนเรามันไม่ได้มีปัญหาแค่เพียงอย่างเดียว บางทีมันมีหลาย ๆ อย่างสะสมมากมายอะค่ะ เราใช้วิธีการลำดับ ความสำคัญของปัญหานั้น ๆ หรือว่าลำดับน้ำหนักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นทุกข์มากที่สุด อย่างเช่น ถ้าคุณพบว่าเอ้ย ตอนนี้ปัญหาหลักเลยคือเรื่องงาน อ่ะ จดไว้ก่อน อันดับแรกเรื่องงาน เรื่องที่สอง อ่า สมมุติเป็นเรื่องความรัก เรื่องครอบครัว จดไว้เป็นลำดับที่สอง โอเคไหมคะ รู้แล้วยังไงต่อ พอคุณรู้ว่ามันเป็นเรื่องงานอันดับแรก คุณจะต้องลงลึกลงไปอีกนะ ว่าเรื่องงานนั้นน่ะ ปัญหามันมาจากอะไร อย่างเช่น มาจากเจ้านายหรือเปล่า จากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจากเนื้องานที่มันโหลดเกินไป จากลูกค้า จากเรื่องของเงินเดือนสวัสดิการ มันเรื่องอะไรอ่ะนะ อันนี้คือคุณจะต้องเขียนอ่ะ สำหรับแอนอ่ะ แอนมีกระดาษปากกาเขียนเลย เพราะไม่งั้นมันก็มารุมมาตุ้มอยู่ในหัวอีก พอคุณรู้ตรงนั้นแล้วว่าโอเค เรื่องงานนี่แหละที่มันเป็นเรื่องหลักที่ทำให้เรารู้สึกแบบเครียด สมมุตินะคะ เรื่องของงานที่มันโหลดเกินไป เรารู้แล้วนะ ส่วนเรื่องของครอบครัวความรักที่มันเป็นปัญหาลำดับที่สอง ลองเขียนซิว่ามันมีปัญหาเกิดจากอะไร แล้วทะเลาะกันเรื่องอะไร พอรู้แบบนี้ปุ๊บ คุณค่อยๆจัดการปัญหาแต่ละอย่าง แล้วอันจะบอกว่าพอใช้วิธีการนี้ คุณจะจัดการปัญหาได้เร็วและตรงจุดมากขึ้นค่ะ และชีวิตคุณจะเบามาก เวลาเรื่องอะไรที่มันเข้ามากระทบอ่ะ คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย เรื่องไหนที่คุณควรต้องแก้ปัญหาก่อน เรื่องไหนที่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ แต่คุณทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตเอง เพราะว่ามันดันมาบวกบวกบวกกับปัญหาอื่นๆอีกนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาวิธีนี้ค่ะไปใช้นะคะ แล้วก็ถ้าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ก็เอามาแชร์กันนะ